ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมเนาะ โอ้ มามันก็เล่นน้ำเลย ไอตัวแสบนะครับผมสวัสดีครับผมนะก็ พบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะก็ คืนนี้ เราก็จะอยู่ที่นี่กันนะครับผม ที่นี่ที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน โน่นะครับนี่ มันเล่นน้ำแล้วนะครับผมมันเล่นน้ำแล้ว
พ่อขาลึกมากเลยพาน้องไม่
ลึกป่ะ แค่ไหน
ตอนนี้
ฮะแค่ไหน อู้อู้อู้กดหัวลงเลยกดหัวลงเลย นี่ครับผมนะ นี่ครับผมถูกใจนางอะไรครับผม คืนนี้นางบอกว่า คืนนี้บอกว่า
บอกว่าอะไร
จะเล่นถึงเที่ยงคืนนะ
แค่ลงแค่นี้น้องก็ใส่
นี่ครับผมก็มาพบกับบรรยากาศสวยๆนะครับผมเพื่อลูกสาวแล้วนะครับผม
ไหนน้องว่ายน้ำได้แล้ว
เพื่อลูกสาวแล้วนะครับเพื่อลูกสาวแล้วก็มาพักนี่ครับผมสกายโดมนะครับสกายโดมเขาใหญ่
พ่อขาน้อง
นะครับผมมาพักกับน้องต้นอ้อนะครับสองคนพ่อลูก นะครับนี่ครับผมห้องพักแบบสุดหรูเป็นโดมนะครับผม เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนอ๋อ ผ้า บรรยากาศ ของเขาใหญ่นะครับผมบรรยากาศเขาใหญ่ มองไปก็จะเห็นเขาใหญ่ ไม่ใช่เขาเล็กนะครับเขาใหญ่นะ ใหญ่แล้วนะ นี่ครับผมบรรยากาศ หนูอย่าเอาน้ำกระจายออกไปดิลูกมันเลอะ เล่นแค่อยู่ในสระก็พอลูก <laughs> เล่นแค่อยู่ในสระก็พอลูกสาว ลูกสาวตัวน้อยถูกใจปะ ถูกใจตรงไหน
ต้อง สระว่ายน้ำ
หนาวยัง หนาวก็ขึ้นได้แล้ว เล่นอีกเปล่า
จะค่อยมาเล่น
เล่นเมื่อไหร่ ฮะไม่รู้ พรุ่งนี้เช้าสายๆก็มาเล่นก็ได้ลูกก่อนเดินทางต่อ แล้วก็มาเล่นได้ เดี๋ยวพ่อไปเอาผ้าให้ พบกับบรรยากาศสุดชิลนะครับผม บรรยากาศดีๆนะครับผม ที่นี่เขาใหญ่ นะ FC ก็ พาลูกมาพักผ่อนพาลูกมาเที่ยวก่อนกลับนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นโดมนะครับผมเป็นห้องพักเป็นแบบโดมนะครับผม ก็เพื่อลูกสาวครับ ให้ความสุขกับลูกสาวให้แกได้รู้จัก นะครับ บอนว่าเปียตะลูกสาวเลยนะครับผม เปียเจ้าของนั่นมาละ นะครับก็จะได้เห็นทิวเขา ภูเขาภูเขาไม่ใช่ภูเรา นะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม เนาะ ที่นี่คือเขาใหญ่ยามค่ำคืน นะ ก็อันนี้ก็มืดแล้วนะครับเริ่มมืดแล้ว เหมือนกับฝนจะตกยังไงไม่รู้นะ มัน ไม่มีดาว ไม่มีดาว ก็ นอนเล่นนี่ก็เป็นยามค่ำคืน น้องอ้อมไม่เล่นน้ำอ่ะลูก นะครับผม ลูกสาวไม่เล่นน้ำนะ โน่นเห็นภูเขามืดๆครึมๆอึมครึมอึมครึมอยู่โน่นนะ
น้องมาปิกนิก
น้องมาปิกนิกนะคะลูก ลูกสาวนะครับนะครับได้ของเล่นใหม่ ทำอะไรคะลูก มาปิกนิกค่ะ โอ้ของเล่นปิกนิกของนาง มีอะไรกินบ้างคะลูก
มีค่ะมีน้ำค่ะที่ไม่ได้ใส่มา
โอ้ที่น้ำ
แล้วก็ขนมปัง
โอ้มีขนมปังด้วยอ่ะ
ก็มีเค้กนะแต่กล่องเค้กเปิด
โอ้เค้กกระป๋องเปิดไม่ได้นะคะ
ล้อเล่น
โอ้เปิดได้นะคะ โอ
ถ้าเอาเค้กอะไรมีช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่
้ โอ้มีช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่
เอาช็อกโกแลต
เอาอะไรก็ได้ค่ะลูก
อะไรก็ได้จะเอาอะไร
อะไรก็ได้ไงลูก
สตรอเบอรี่ค่ะ
นะครับคนสวยหลังจากเล่นน้ำเสร็จก็มาเล่นนะครับผมชุดปิกนิกต่อนะครับผมเนาะ ก็มาเล่นชุดปิกนิกต่อนะ คนสวยของพ่อนะครับ
ใช่ถ้ามันนานมากเลยนะคะพ่อขนาดฉีกแล้ว แล้วก็อันนี้แขวนขนมปังขึ้นลา
โอ้ขนมปังขึ้นลา <coughs> เอาขนมปังขึ้นลาแล้ว <laughs> คนสวยนะครับผมนะ
แล้วขนมปังนี้มันก็ขึ้นราจริงๆมีแม่เหล็ก
มีแม่เหล็กด้วยนะครับลูก เชิญหัว ชอบไหมลูก ชอบตรงไหน <laughs> ชอบตรงนี้นะ ชอบตรงนี้ที่มีสระว่ายน้ำนะครับผมนางชอบนะครับผมเนาะ นี่นะครับผมเพื่อลูกสาวนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ช่วงบ่ายขึ้นเขาใหญ่กันไหม ขึ้นเขาใหญ่ขี่รถขึ้นไปเที่ยวเปล่า ไปนะคะ โอ้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ตีนเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พานางขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่ไปดูกวางเนาะ ช่วงนี้ถ้าช่วงกลางวันก็น่าจะเห็นแต่กวางอะลูกเห็นกวางกับลิง อ๋อเห็นหนูอยู่แล้วแหละ ลิง <laughs> หนูอยู่แล้วแหละลิงน้อยของพ่อ
ยัง กินเลยนะ
นี่ครับผมก็เป็นห้องพักนะ ห้องพักน้องก็อยู่ในห้องพักนอนนะครับผมเนาะ ก็ห้องพักก็ ดูดีนะครับผม สะอาดสะอ้านดีนะครับผมน้องครับผมคนสวย อยู่ด้านในนะครับเป็นโดม นี่ครับเป็นโดมห้องพักนะครับผม หรูหรา นะครับอยากนอนอยากนอนอยากนอนลองดู นะครับผม อยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ทำอะไรวะอยู่ในห้องเนี้ย ทำอะไรอยู่ในห้องเนี้ยลูก คนสวยทำอะไรคะ โอ้ยนะครับดูครับนี่ก็จะมองเห็นข้างนอก
หยุดอย่าขยับ
หนูฉีดน้ำหอมเหรอลูก
นี่คือการปลด
หนูมีน้ำหอมป่ะ อ๋อโอ้โหกลิ่นน้ำหอม
นี่คือการปลด
ฉุนเลยลูกเอ้ย โอ้โหกลิ่นน้ำหอมฉุนเลยลูกเอ้ย นะก็สองคนบ่ลูก
เราชอบตรงนี้มันเหมือนญี่ปุ่น
นี่ครับผมถ้าเรานอนตรงนี้ก็ดูตีนกันไปก่อนนะครับผมดูตีนไปก่อนนะครับ ดูตีนนะครับ FC จ้าเอ๋
ชอบตรงนี้
อีจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ชอบตรงไหนลูก
ค่ะ
อ๋อมีมุมแต่งตัว
มันเหมือนสไตล์
เออสไตล์ญี่ปุ่นโอ้นะครับผม นะมีอะไรลูก
วายค่ะ
ไหนมีไวน์เหรอ
ค่ะ
เอ้า
ราคา990กับ1,200
โอ้ โอ้เดี๋ยวเราดื่มไวน์กันไหมลูก
กินไม่ได้นี่
โอ้โหไวน์ นะครับผม มีไวน์ด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
โอ้ สั่งไวน์มาดื่มกินเล่นๆไหมลูก
ชอบกินเหรอ
โอ้ไม่รู้เลยพ่อกินไม่เป็น
แก้ววายเขาไม่ให้
มีแก้วไวน์ ไหนไวน์แล้วไวน์อยู่ไหนอะ
ต้องสั่งเขาแหละ
โอ้ต้องสั่งนะครับโอ้ เออ
แต่ถ้าจะเอามาแบบดื่มเล่นๆแบบไม่จริงจังแนะนำ990
โอ้เลยค่ะลูก
แต่ถ้าดื่มแบบจริงจังเคร่งเครียดหน้าดำ
พรุ่งนี้ดริปกาแฟพ่อกินด้วยนะ
โอเค
สวัสดีครับ FC สวัสดีนะครับ
ถ้าเราว่าอะไรสด
ครับโอเคครับผมนะเดี๋ยวก็จะนอนพักผ่อนมาถึงน้องต้นอ้อมาถึงกับน้องต้นอ้อตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วนะครับผมแต่ ไม่ได้ถ่ายคลิปก็น้องอ้อก็เล่นน้ำต้อมแต้มต้อมแต้มแต่5 โมงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาพักนะครับผมตอนนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้นะครับเดี๋ยว เรามาไลฟ์อีกประมาณ2 ทุ่มนะครับถ้าไม่หลับก่อนเหมือนกับโอ้ยหลับ ก็น่าจะไม่ดึกนะครับผมนะ นอนก่อนนะ จุ๊บจุ๊บอะไรครับ